นี่คือรายการ MasterBenzgameReview นะ โอเควันนี้จะมาแถลงการเกี่ยวกับการเล่นเกม cast เกมอะไรก็แล้วแต่ของผมนะฮะ ก็จะพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆแป๊บนึงจัดที่นั่งก่อน แล้วก็ ช่วงนี้ก็งานยุ่งซ้อมวงดุริยางค์ ซ้อมเล่นดนตรีอะไรก็แล้วแต่บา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  ก็จะพยายามลงไป คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็ เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ขออย่างเดียว คือ ไม่ขอก็ได้ แต่ ช่วยมาดู มาไลค์ มาซับ มาแชร์คลิปของผม หน่อย ก็ดี โอเค ถ้ารวม intro ด้วยตอนนี้ก็น่าจะครบ1 นาทีแล้ว โอเค บายแล้วจ้า